ตอนนี้เราใช้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับ ในการ ตรวจสอบ แพ็คแบตเตอรี่ high volt นะครับ ของ บี วาย ดี Atto สาม นะครับ ตอนนี้เราทำการใช้วิธีการแฮ็กสายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราใช้หัว interface ที่เขาแถมมากับ รถนะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เราต้องใช้วิธีการต่อแฮ็กแบบนี้เข้าไปนะครับ เราจะได้ค่าตามที่เราต้องการครับ อันนี้แบตเตอรี่ information ตอนนี้แบตเตอรี่แพ็คนี้ครับ ค่า เอส โอ เอช จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส โอ ซี อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตัวนี้คือ โวลต์ diff จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ โวลต์
เลือกรุ่น Marine Life
นี่
อืม
อืม
Dolphin เยยี่สิบสาม
มันกดยี่สิบไง
เยเยยี่สิบสาม
มันกดยี่สิบตลอดนะ
ไม่ใช่ตลอดเหรอ
ไหนยี่สิบสามเนี่ย
เออ
ห้องปียี่สิบสามไม่ไป
เรากดสแกนอัจฉริยะ มีโค้ดคือที่ ไอ พี บี ป่ะ ไม่มี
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 เราก็ต้องมารอดูที่เอดาเนี่ย
แสดงว่าเป็น
ไหนอะ อืม
ขึ้นที่ตัวล่างไอ้ทีพีเอ็ม
ต้องรอดูตรงนี้
เออลมยาง
ลมยางนะ
เนี่ยรอดู
โอเค
รอดูตรงนี้
Tire pressure
โมนิ
ใช่ไหม Tire pressure เนาะ ที พี อ่ะ Tire pressure แล้วก็ M measure การวัดประมาณนี้
ไม่ใช่
โอเค ใช้ภาษาอังกฤษที่เรียนมาแล้ว
อืม
เรดาร์ด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
อืม
น่าจะนะ
โอเคมาดูที่เรดาร์มันขึ้นว่าเอาละ มาดูเป็นนวล Vertical Calibrate not pass การ calibrate องศา
อืม
อืมเอ่อ
vertical ความสูงความสูงหรือองศา
ไหน vertical แนวตั้ง
ครับ
calibrate not pass
งั้นต้องขับ calibrate ใหม่
ใช่ กับ calibrate เหรอ vertical แนว
เดี๋ยวไปดู เอ็ม พีซี
horizon horizontal vertical แนวอะไรวะ
อาจจะต้องรอ
แนวตั้งแนวนอน horizon
อ๋อเอ้ยเราโทรศัพท์มาไหม
อืมก็จะวางเหมือนกันนะ
อาจารย์ละมาเลยครับ
แล้วมันคืออะไร พูดถึงนี้มันอ๋อเป็นแกน
น้ำมันคือ
แต่มันหาน็อตสีเหลือง
แต่มีตัวเดียว